สวัสดีค่ะป้าปื้นนะคะ วันนี้จะมาสอนทำ อาหารอิตาลีนะคะ อาหารอิตาเลียนนะคะ ก็วันนี้จะมาทำเมนูที่ชื่อว่า linguine นะคะ linguine กุ้ง มันจะอาหารอิตาเลียนเนี่ยจะมีแบบพาสต้าของเขานะคะ ที่มีเยอะมากเลย เดี๋ยวป้าจะโชว์ให้ดูนะคะ พาสต้านี่มันจะมีหลายแบบนะคะ อันนี้เรียกว่า fettuccine เป็นแผ่นบางๆเล็กๆค่ะ แล้วก็อันนี้ก็สปาเกตตีธรรมดานะคะ จะเป็นกลมๆ มันมีเยอะแยะหลายแบบหลายชนิดมากเลยนะคะ พาสต้า แล้วอันนี้ที่จะใช้นี่ก็คือ linguine ค่ะเป็นแผ่นบางๆ เล็กๆเหมือนกัน แต่เล็กกว่า fettuccine นิดนึง แล้ววันนี้ป้าก็จะมาทำ linguine นี่แหละค่ะ จะเป็นแผ่น จะเป็นเส้นเล็กๆ เส้นก็ประมาณคล้ายๆกับเส้นก๋วยเตี๋ยว เล็กอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นหยักๆก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้เรียกว่าเพนนี่ ก็ใช้ได้หมดนะคะ ใครจะใช้ยังไงก็ได้นะคะ มีเยอะแยะ ไปหมด แต่วันนี้ป้าจะมาสอนทำ prawn linguine ค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เส้นมันจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ ก่อนอื่น เราก็ มาต้มน้ำก่อนค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ตั้งน้ำให้เดือดเสร็จแล้วก็เอาเส้นใส่ลงไปต้ม ก็ประมาณต้มไปประมาณ 8 นาทีนะคะ 7-8 นาทีทำนองนั้น Hi guys, today I'm gonna show you how to do prawn linguine. So have water boiling. อันนี้ก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะ เมื่อน้ำเดือด So put the linguine in. Put a bit of salt in. ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ Boil ประมาณ 8 minutes ก็ต้มประมาณ 8 นาทีค่ะ ในกระทะเราก็ใส่น้ำมันมะกอกไปนิดนึงค่ะ Put a bit of olive oil in the pan. เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะ ป้าก็จะใส่กุ้งลงไป กุ้งนี่จะไม่ผ่านะคะ จะเอาแต่ไส้ออกค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็พริกไทยลงไปค่ะ แล้วก็กลับกุ้งหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กาลิกลงไปค่ะ กาลิก สับนะคะ ใส่กาลิกแล้วก็ใส่ พริกแดงค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะกินเผ็ดแค่ไหนนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ ไวน์ขาวนะคะ ใส่ไวน์ขาวลงไปจะไวน์ที่กินก็ได้หรือว่าไวน์ขาวที่เราทำอาหารก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่เยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ตั้งให้เขาลด เคี่ยวลดลงมานิดนึง ค่ะ เราก็เคี่ยวน้ำซอสไป เมื่อเห็นว่าน้ำซอสมันข้นขึ้นมานิดหนึ่งแล้วนะคะ เราก็ใส่ เนยลงไปค่ะ ใส่ไปสัก2ก้อนเล็กๆ เพื่อที่จะเวลาใส่เนยลงไปเนี่ย น้ำมันก็จะข้นขึ้นเป็นครีมค่ะ นี่นะคะ เมื่อใส่เนยลงไปแล้วนะคะ ก็รอให้เขาละลาย แล้วเขาจะซอสจะกลายมาเป็นครีมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ถึงขั้นตอนนี้นี่ใครจะใส่ผัก จะใส่ หน่อไม้ฝรั่ง หรือว่าใส่อะไรก็ได้ผักอะไรที่เราก็ได้นะคะ ที่เราชอบ แล้วก็ใส่ลงไปได้ค่ะ ในช่วงนี้ แล้วก็ใส่เส้นที่เราต้มเมื่อกี้อะค่ะ ใส่ลงไปเลย อย่างวันนี้ของป้านี่ป้าจะใส่แครอท ขูดเส้นแครอทนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดใครมีใบ กะเพราฝรั่งก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่ป้าจะไม่ใส่ไป แต่ปกติเขาจะใส่กะเพราฝรั่งค่ะ ให้มันกลิ่นหอมๆ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีลิงกีนี่ กุ้ง ทำง่ายมากเลยค่ะ ซอสมันจะโค้ดกับเส้นนะคะ ก็แค่นี้เอง ทำง่ายๆ ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ popular เมนูหนึ่งนะคะ ที่ขายกันในร้านอาหารดังๆ จานหนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ 40-50 เหรียญ ทำง่ายมากเลยค่ะ แค่นี้เอง แต่งจานให้สวยๆ นะคะ ก็เราไม่จำเป็นต้องไปกินที่ร้านแพงๆค่ะ เราทำเองกินได้เลยนะคะ เนี่ยลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยดีค่ะ ลองไปทำกันดู แล้วก็ ให้คอมเมนต์ป้ามามั่งนะคะ หรือว่ามีอะไรข้อสงสัยซักถามอะไรเนี่ยก็เชิญได้เลยนะคะ ยินดีตอบเสมอค่ะ นี่นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ซีฟู้ด linguine นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใส่ไปถ้ามีใบโหระพาฝรั่งก็ใส่ไปด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ทำง่ายมากเลยค่ะทำง่ายมากเลย อร่อย